ความเป็นมาของพระสังกัจจายหรือพระมหากัจจายนะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วที่ได้อธิบายไปเพียงคร่าวๆอันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า ทำไมท่านจึงได้ชื่อว่าพระสังกัจจายและความเป็นมาของท่านเป็นยังไงจริงๆแล้วชื่อจริงของท่านคือพระมหากัจจายนะดังวิดีโอที่เราได้บอกไปแต่ทำไม ปัจจุบันเราจึงเรียกท่านว่าพระสังกัจจายอันนี้ไปศึกษามาแล้วมันมีที่มาที่ไป อนุมานได้ว่า มีครั้งหนึ่งในสมัยต้นๆของรัตนโกสินทร์มีการไปขุดพื้นเพื่อรื้อที่จะทำพระอุโบสถปรากฏว่าในขณะขุดนั้นก็ไปเจอพระปฏิมากรที่เป็นพระ มหากัจจายนะกับหอยสังอันหนึ่ง จากนั้นวัดแห่งนี้จึงตั้งชื่อว่า วัดสังกระจาย จึงอาจจะเป็นที่มาและอนุมานได้ว่าจึงเรียกพระปฏิมากรนั้นนะว่า พระวัดสังกระจาย แต่มันคงจะเพี้ยนกันโดยนำชื่อกัจจายนะของท่านเข้ามารวมจึงกลายเป็นพระสังกัจจายในที่สุด ซึ่งจริงๆแล้วในคัมภีร์ท่านชื่อว่าพระมหากัจจายนะ ที่มาที่ไปของท่านก็คือท่านเคยเกิดในสมัยพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งนามว่าปทุมุตตระ เมื่อประมาณแสนกัปที่แล้วอดีตชาติของพระมหากัจจายนะท่านเห็นพระพุทธเจ้าแล้วก็เห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ยกย่องภิกษุองค์หนึ่งที่เป็นเลิศทางด้านสามารถขยายความที่พระองค์ทรงแสดงโดยย่อเนี่ยให้พิสดารได้ท่านจึงปรารถนาที่จะเป็นแบบภิกษุรูปนั้น พอท่านตั้งความปรารถนาท่านจึงได้ทำทานและบำเพ็ญศีลบำเพ็ญกุศลต่างๆหลังจากนั้นท่านก็ไม่เคยไปเกิดในอบายอีกเลยท่านไปเกิดเพียงแค่มนุษย์กับเทวดาอยู่แค่สองภพพอมันเกิดเป็นมนุษย์เกิดแค่ตระกูลกษัตริย์กับตระกูลพราหมณ์ในตระกูลสูงตลอดเวลาและตอนที่ท่านมาเป็นพระมหากัจจายนะท่านมีฉวีวรรณผิวพรรณของท่านดุจทองคำ สาเหตุที่ท่านมีผิวพรรณแบบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นเพราะว่าในสมัยที่ท่านเกิดในพระพุทธเจ้านามว่าพระกัสสปะ พระกัสสปะพุทธเจ้าตอนนั้นปรินิพพานกัจจายนะในตอนนั้นก็เลยได้ทำการใช้เงินของตัวเองเนี่ยซื้ออิฐทองคำเพื่อนำไปสร้างเจดีย์ ด้วยกุศลอันนั้นเขาก็ตั้งความปรารถนาว่าให้ข้าพเจ้ามีผิวพรรณดุจทองคำ จึงทำให้เป็นผลให้ท่านเนี่ยเกิดมาในชาติปัจจุบันจึงได้มีฉวีวรรณดุจทองคำซึ่งโดยปกติคนจะไม่มีผิวพรรณแบบนั้นยกเว้นจากพระพุทธเจ้าฉะนั้นคนที่มีผิวพรรณดุจทองคำมีแค่พระพุทธเจ้ากับพระมหากัจจายนะพระมหากัจจายนะเนี่ยมีรูปงามมากรูปลักษณ์ของท่านเนี่ยงดงามเหมือนดังพระพุทธเจ้า และผิวพรรณของท่านสวยงามรูปร่างหน้าตาก็งดงามจนมีครั้งหนึ่งที่คนหนึ่งเขา ได้พบเห็นพระมหากัจจายนะแล้วก็เกิดจิตคิดอกุศลขึ้นมาว่าโอ้ ผิวพรรณสวยงามหน้าตาสวยงามอย่างเงี้ยอยากจะได้เป็นภรรยาของตัวเองถ้าภรรยาของตัวเองมีหน้าตาผิวพรรณอย่างนี้ก็น่าจะดี ด้วย อกุศลกรรมตัวนั้นน่ะ มันเลยส่งผลให้ ฮอร์โมนหรือลักษณะเซลล์ต่างๆในร่างกายของบุคคลคนนั้นน่ะผันผวนไปหมดจากเพศชายกลับกลายเป็นเพศหญิงเพราะฮอร์โมนมันปั่นป่วนด้วยกำลังของ กรรมที่ตัวเองเนี่ย ไปคิดร้ายกับพระอรหันต์ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องพิสดารในระดับหนึ่งซึ่งในทางวิทยาศาสตร์เรื่องของธาตุสี่ดินน้ำไฟลมหรือเซลล์ต่างๆในร่างกายของเรามันจะเปลี่ยนไปได้ก็ด้วยอากาศด้วยอุณหภูมิหรือด้วยอาหารที่เรากินไปแต่ในทางพุทธศาสนาจะเปลี่ยนไปได้ด้วยพลังของจิต หรือเรื่องของพลังของกรรมที่อยู่เบื้องหลังด้วยในกรณีนี้ก็คือเปลี่ยนไปด้วยกำลังอำนาจของพลังจิตที่เป็นอกุศลและกรรมที่ตัวเองได้ไปกระทำต่อบุคคลที่มีคุณสูงจึงส่งผลให้ฮอร์โมนของเขาเนี่ยผิดเพี้ยนวิปริต ทำให้กลับกลายเป็นเพศหญิงจึงทำให้เขาอับอายมากไม่กล้ากลับที่กลับไปบ้านเลยแต่สุดท้ายก็ ไปขอขมาต่อพระมหากัจจายนะสุดท้ายก็เลยได้กลับมาเป็นเพศชายดังเดิมนี่เป็นเรื่องที่พิสดารในระดับหนึ่งที่เล่ามาเนี่ยมีอยู่ในอยู่ในพระไตรปิฎกแต่ในส่วนที่บอกว่าท่านอ้วนเนี่ย ไปสืบค้นในคัมภีร์แล้วปรากฏว่าไม่พบ จึงคิดว่าไอ้เรื่องของ การทำให้รูปลักษณ์ของท่านอ้วนเนี่ยเป็นเรื่องที่อาจจะอนุมานขึ้นมาในภายหลังจึงเป็นรูปลักษณ์เฉพาะพิเศษของท่าน ซึ่งในเรื่องราวนี้เขาก็จะบอกว่าท่านเนี่ยรู้สึกว่า ไม่ชอบใจที่คนอื่นเนี่ยมารักมาชอบท่านทำให้คนอื่นเป็นอกุศลรวมถึงคิดว่ารูปลักษณ์ของท่านเนี่ยไปคล้ายคลึงกับพระพุทธเจ้าก็เลยพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยอ้วนขึ้นมาอันนี้ก็เป็นตำนานที่ไม่มีในพระไตรปิฎกแต่ก็ถูกเล่าๆต่อๆกันมาจนกระทั่งสร้างเป็นรูปลักษณ์ของท่านเป็นอ้วนขึ้นมานั่นเองอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพระมหากัจจายนะซึ่งท่านเป็นผู้ที่เป็นเอตทัคคะคือมีความเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านสามารถ ขยายความที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโดยย่อให้พิสดารได้พระพุทธเจ้าแสดงประมาณหนึ่งบรรทัดสองบรรทัดท่านสามารถขยาย ความให้พิสดารให้คนอื่นสามารถเข้าใจได้มากขึ้นขอจบเรื่องราวของท่านไว้เพียงเท่านี้ก็ขอเจริญพรเจริญธรรม